สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนการคูณทศนิยมกันนะคะสำหรับการคูณทศนิยมนะคะ เราจะมาอธิบายความหมายของการคูณกันก่อนนะเดี๋ยววันนี้ครูอธิบายความหมายเนาะ นะคะ2คูณ3นะคะนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วแหละ2คูณ3นะคะหมายถึง3บวกกัน2ตัว นะคะ3บวก3ก็เป็น6เนาะดังนั้นตัวนี้ค่ะนักเรียน2คูณลบ3จึงหมายถึงลบ3บวกลบ3นะคะลบ3แล้วบวกอีกลบ3ก็กลายเป็นลบ6นะคะส่วนถัดมา3คูณ8หมายถึง8บวกกันกี่ตัว3ตัวนะคะเนี่ยมี8บวกกัน3ตัว8บวก8เป็น16 16บวกอีก8เป็น24นะคะนักเรียนนะคะเช่นเดียวกันเลยค่ะนักเรียนกับ3คูณลบ8นะคะหมายถึงลบ8บวกกัน3ตัวนะคะลบ8บวกกัน3ตัวได้ออกมาเป็นลบ24นะคะนักเรียน ซึ่งตัวนี้ครูกำลังอธิบาย นะคะว่าการคูณมันคือการบวกเนาะ นะคะการคูณเนี่ยมันจะเป็นการบวกที่ยาวมากนะคะนักเรียนแต่ทีนี้เราจะเขียนไม่ไหวเขาก็เลยย่นจากการเขียนสัญลักษณ์การบวกนะคะยุบลงมาเป็นการคูณนะคะจากอย่างเช่น3คูณ8คือ8บวกกัน3ตัวถูกไหม เราก็จะไม่เขียน8บวกกัน3ตัวเราก็จะมาเขียนอยู่ในรูปของการคูณก็เป็น3คูณ8นั่นเองนะคะอย่างเช่นบางตัวมันคูณ10คูณ20เนี่ยมันเยอะนะคะดังนั้น การคูณก็คือรูปแบบย่อของการบวกนั่นเองนะนักเรียนนะคะ3คูณ8หมายความว่ามี8บวกกันทั้งหมด3ตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นจากตรงนี้นักเรียนจะเห็นอะไรไหม เห็นไหมเอ่ยว่า2คูณ3นะคะก็คือบวกจำนวนบวกกับจำนวนเต็มบวกคูณกันผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะซึ่งตัวนี้นักเรียนเรียนใน เรื่องของจำนวนเต็มแล้วใช่ไหมคะนะคะส่วนของครูเป็นวิชาพื้นฐานวิชาเพิ่มเติมเนาะนะคะพื้นฐานนักเรียนก็จะเรียนมาแล้วอันนี้ของครูเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ2คูณลบ3เนี่ยก็หมายความว่าลบ3บวกลบ3นะนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมว่าผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มอะไรคะ เต็มลบนะคะที่ครูอธิบายมาตรงนี้ก็คือครูอยากให้นักเรียนเห็นในลักษณะของผลลัพธ์นั่นเองนะคะจากตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนบวกคูณกับจำนวนบวกผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนอะไรคะจำนวนเต็มบวกนะคะเช่นเดียวกันกับจำนวนบวกคูณจำนวน ลบนะคะผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนลบ ตรงนี้คือสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนเห็นนะคะทีนี้สมบัติของการคูณมีคุณสมบัติในการสลับที่ถูกไหม นะคะ2คูณ3ก็เป็น6ถูกไหมคะ นะคะ3คูณ2ก็เป็น6ดังนั้น2คูณ3หรือ3คูณ2ย่อมมีค่าเป็นไงกันเอ่ยย่อมมีค่าเท่ากันนะคะนักเรียน2ตัวนี้มีค่าเท่ากันนะคะ นะคะเช่นเดียวกันกับตรงนี้เหมือนกันค่ะนักเรียน3คูณ8นะมีค่าเท่ากับ24 8คูณ3ก็เป็น24เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นการคูณมีคุณสมบัติในการสลับที่นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น a คูณ b หรือ b คูณ a นะคะก็มีค่าเท่ากัน การที่ครูเขียนว่า a คูณ b หรือ b คูณ a นี่ก็คือเมื่อ a และ b แทนจำนวนเต็มใดๆนะคะนักเรียน นะ ตรงนี้ครูทวนก่อนนะคะทีนี้มาพิจารณาผลคูณต่อไปนี้นะเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่ครูอยากให้นักเรียนดูนะคะนักเรียน -2 คูณ3นะคะ ก็คือเวลาเราคูณเราดูง่ายๆเนาะต่างชนิดกันคูณกันผลลัพธ์ติดลบถูกไหมคะนักเรียน2คูณ3เป็น6นะคะผลลัพธ์เขาติดลบนะคะก็จะได้ออกมาเป็นลบ6นะคะ2คูณ2เป็น4ต่างชนิดกันผลลัพธ์ติดลบ นะคะนักเรียนนะก็ได้ออกมาเป็นลบ4นะคะ2คูณ1เป็น2ต่างชนิดกันผลลัพธ์ติดลบนะคะนักเรียนจะเห็นไหมว่าตัวนี้ครูไล่มันลงมาเนาะจาก3มา2มา1มา0คือครูลดลงทีละเท่าไหร่คะ ลดลงทีละ1ถูกไหมคะ พอเป็น3 2 1 0อะไรคูณ0เป็น0เสมอโอเคนะ3 2 1 0ถัดจาก0ต้องเป็นอะไรคะ จำนวนที่เป็นติดลบถูกไหมเพราะเส้นจำนวนของเราเรายังจำเส้นจำนวนของเราได้ไหมครูมาจำลองตรงนี้เส้นจำนวนของเราเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ เส้นจำนวนของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะมีลูกศรที่เราเรียนมาของพื้นฐานนะ มันจะมีจำนวนเต็มอยู่กี่ชนิดคะ3ชนิดใช่ไหมคะ จำนวนเต็มอยู่3ชนิด ครูให้0อยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4ถ้าไปทางขวามือคือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ1ถ้ามาทางซ้ายมือลดลงทีละ1เป็นลบ1ลบ2ลบ3ตัวนี้คือเส้นจำนวนนะคะเส้นจำนวนของพื้นฐานที่เราเรียนมาถูกไหมคะนักเรียนมันจะมีจำนวนอยู่3ชนิดนี่คือจำนวนเต็มลบนี่จำนวนเต็ม0และนี่คือจำนวนเต็มบวกนะคะนักเรียนจะเห็นว่าครูมาที่3มา2มา1มา0แล้วตัวถัดไปของครูก็ต้องเป็นลบ1ลบ2ลบ3ถูกไหม ทีนี้มาดู นะคะ ตรงนี้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานักเรียนดูนะการคูณมันคือการเพิ่มครั้งละเท่าๆกันถูกไหมคะ ทีนี้ครูมาแบบนี้ลบ6มาลบ4นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลบ6กับลบ4ตัวไหนมากกว่ากัน นะจำนวนเต็มลบยิ่งติดลบมากยิ่งมีค่าน้อยนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นลบ4จะมากกว่าลบ6นะคะนักเรียน คือมากกว่าอยู่เท่าไหร่คะ2นะคะลบ4มา2ก็มากกว่า2ลบ2มา0นะคะ0มากกว่าอยู่เท่าไหร่2นะคะแสดงว่าทุกครั้งในการคูณตัวนี้ที่ครูแสดงให้นักเรียนดูมันจะบวกเพิ่มครั้งละเท่าไหร่เอ่ยครั้งละ2ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้2คูณ1เป็น เท่าไหร่คะตรงนี้ต้องบวกเท่าไหร่นักเรียนต้องบวก2 0บวก2เป็น2นะคะ แล้วตรงนี้ล่ะคะ ต้องบวก2เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นรูปแบบเดียวกันนักเรียนมันเป็นสูตรคูณแม่ ลบ2นั่นเองนะคะมันต้องบวกเท่ากันเสมอนะคะอันนี้ก็บวก2 2บวก2ก็ตรงนี้ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น4นะคะเช่นเดียวกันกับตรงนี้เลยค่ะนักเรียน ก็ต้องเพิ่มเท่าไหร่อีกเหมือนกันคะ บวก2 4บวก2ก็ต้องเป็น6นักเรียนเห็นอะไรไหมตรงนี้ครูกำลังพยายามนะพยายามให้นักเรียนเห็นนะคะว่า จำนวนเต็มลบ คูณกับจำนวนเต็มลบทำไมถึงออกมาเป็นบวก นี่คือสูตรคูณแม่ลบ2ที่ครูมาอธิบายให้นักเรียนเห็นว่า ลบคูณลบเป็นบวก นะคะ ตัวนี้ก็คือที่ครูต้องการพยายามอธิบายให้นักเรียนฟังว่าทำไมลบคูณลบถึงเป็นบวกนั่นเอง นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะนักเรียนเรามาสรุปกันนะคะมาสรุปการคูณ นะ จำนวนเต็มบวกคูณกับบวกผลลัพธ์ออกมาเป็นบวกนะคะ จำนวนบวกคูณกับจำนวนลบผลลัพธ์มาเป็นจำนวนลบ <coughs> จำนวนลบ คูณกับจำนวนบวกผลลัพธ์เป็นจำนวนลบนะคะและจำนวนลบคูณกับจำนวนลบผลลัพธ์เป็นบวกนะคะตัวข้างบนนั้นก็คือครูกำลังพยายามอธิบายที่มาของผลลัพธ์เหล่านี้ของการคูณนะว่าทำไมจำนวนต่างชนิดการคูณกันผลลัพธ์เป็นลบนะคะทำไม ชนิด ลบคูณกับลบผลลัพธ์ออกมาเป็นบวกนะคะข้างบนเมื่อกี้ข้างต้นนั้นคือครูกำลังพยายามอธิบายที่มาของมันให้นักเรียนฟังเนาะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น นะคะครูอธิบายตรงนี้มาก่อนที่จะมาเป็นการคูณทศนิยมของเรานะคะนักเรียนเพราะหลักการคูณทศนิยมใช้เหมือนกันกับของจำนวนเต็มเลยค่ะก็คือถ้ามันเป็นชนิดเดียวกัน คูณกันผลลัพธ์ออกมาจะต้องเป็นทศนิยมบวกนะคะถ้าทศนิยมคนละชนิดกัน คูณกันผลลัพธ์ออกมาจะเป็นทศนิยมลบนั่นเองนะคะจำไว้นะชนิดเดียวกันคูณกันเป็นบวกต่างชนิดกันคูณกันผลลัพธ์ติดลบนะคะโอเคนะเรามาเริ่มการคูณทศนิยมของเรานะคะนักเรียน ตัวอย่างที่1นะคะ เวลายังจำได้ไหมว่าเวลาการคูณทศนิยมคูณยังไง จำได้ไม่ได้ไม่รู้เนาะลองมาเริ่มกันใหม่แล้วกันนะคะ เวลาเราเจอการคูณทศนิยมนะคะ นักเรียนวิธีทำของเราก็คือให้เราเอาตัวเลขมาเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจจุดอะไรของมันนะคะ เราก็มาตั้งเลย อันนี้จะเป็น 12.3 คูณอยู่กับ 1.95 นะคะ เราก็มาตั้งคูณนะคะ เวลานักเรียนคูณนะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนนะคะ เวลาเราคูณเราเริ่มจากตัวไหนก่อน เราเริ่มจากหลักหน่วยก่อน ถูกไหม เอาหลักหน่วยไปคูณหลักหน่วย คูณหลัก10แล้วไปคูณหลักร้อยนะคะ จากนั้นไปที่หลัก10 เอาหลัก10คูณหลักอะไรคะ หลักหน่วย หลัก10แล้วก็หลักร้อยนะคะ จากนั้นจึงไปที่หลักร้อยแล้วคูณหลักหน่วยตัวบนนะคะ คูณหลัก10แล้วคูณหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจาก5นะคะนักเรียน5 35 ใส่5ทด1นะคะ5 2เป็น10บวกตัวทดอีก1เป็น11นะใส่1ทด1 5 1เป็น5บวกตัวนี้ก็เป็น6ต่อไปเอา9นะคะ9 3 20 7ใส่7ทด2 9 2 18บวกตัวทดอีก2เป็น20ใส่0ทด2นะคะ9 1เป็น9บวกตัวทดอีก2เป็น11นะคะ ต่อไป1ละ1คูณ3เป็น3 1คูณ2เป็น2 1คูณ1เป็น1เอาทั้งหมดตัวนี้มาทำอะไรกัน มาบวกกันนะคะนักเรียน เอามาบวกกันนั่นเองนะคะ ถ้าก็จะได้ออกมาเป็น5เป็น8เป็น9เป็น3แล้วก็2นะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ เพราะฉะนั้นก็มาตอบอะไรคะ ลอกลงมาเลย เราตอบแบบนี้เลยไหม ไม่ใช่นะคะ นักเรียน นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ทศนิยมตัวแรกเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ นักเรียน หมายเหตุไว้นะคะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับตำแหน่งตัว 2 ตัวนั้นนะมาบวกกันนะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณ <laughs> ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์เท่ากับ ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ ผลลัพธ์เท่ากับทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะว่าเราอะไรนั่นเอง เราจะเอาจำนวนตำแหน่งของตัวตั้งกับตัวคูณมาบวกกันนะคะ อันนี้ 1 ตำแหน่งบวกกับอีก 2 ตำแหน่ง ผลลัพธ์ก็ต้องเป็น 3 ตำแหน่งนะคะ ผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้นะ นักเรียนเป็นแบบนี้ตลอดนะคะมาดูตัวนี้ ตัวนี้คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง คูณกับทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ผลลัพธ์ต้องเป็นกี่ตำแหน่งคะ 4 ตำแหน่งนะคะ นักเรียนมาคูณก็ตั้งคูณปกติเลยค่ะนักเรียน ก็จะเป็น 1 9 8 คูณ 25 เราไม่ต้องเอา0มานะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเอา0มานะ ถ้า0มันอยู่ข้างหน้าโดดๆเงี้ยไม่ต้องเอามานะ ถ้ามันอยู่กลางหรืออยู่อะไรเงี้ยเอามานะคะ ก็จะเป็นนี้นะ นะคะ5คูณ8 5คูณ8 5 8 40 ใส่0ทดอะไร ทด4 5 9 45 45บวกตัวทดอีก4เป็น40อะไรคะ5 9 45บวกตัวทดอีก4เป็น49เนาะใส่9ทด4 5 1เป็น5บวกตัวทดอีก4เป็น9 2 8 16ใส่6ทด1 2 9 18บวกตัวทดอีก1เป็น19ใส่9ทด1 2 1เป็น2บวกตัวทดอีก1เป็น3นะคะเอา2ตัวนี้มาทำอะไรกันมาบวกกันนั่นเองนะคะ นักเรียนอย่าลืมขีดเส้นให้ครูนะหลายคนชอบทำมาแบบไม่ขีดเส้นให้ครูนะคะ ก็จะเป็น0 9บวก6เป็น15ใส่5ทด1 9 9 9 2 18 9ทด1เป็น4 นะคะ ตอบตัวนี้นะ โอ้ย <laughs> ตอบ 4950 ทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ย 4 ตำแหน่งนะ 4 ตำแหน่งนักเรียนก็ไล่มา 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง และ 4 ตำแหน่ง หมายความว่าเราต้องใส่จุดตรงไหน ตรงหน้าเลข 4 เลยนะคะ แล้วก็เติม 0 ตัวนี้ให้เขาด้วยนะคะ ข้อนี้ตอบ 0.4950 หรือ ตอบ 0.495 ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า 0 ตรงนี้เราสามารถเอาไว้หรือไม่เอาไว้ก็ได้ ถูกไหม 0 ตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่มี 0 ตัวนี้มันจะเป็น 3 ตำแหน่งมันจะผิดไหมครู มันไม่ผิดนะนักเรียน เพราะตอนแรกเราหาออกมามันได้เป็นตัวนี้อยู่แล้วเนาะนะคะ ครูแค่อยากตัดมาเป็นนี้ คือค่าของมันเท่ากันอยู่แล้วนะคะนักเรียน ต่อมา มาดูข้อถัดไปนะจ๊ะ ว่าตัวนี้หมายความว่าอะไรนักเรียน ตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายคูณ วงเล็บชิดติดกันอย่างนี้ หมายถึงการคูณนะ หมายถึงการคูณก็ได้นะคะนักเรียน ตัวนี้เป็นการคูณนะ การคูณมันเขียนได้หลายแบบเนาะนะคะ ตัวนี้วิธีทำนะคะ เอาแต่ตัวเลขมาเลย มาคูณกันเลยนะคะ จะเห็นว่าตัวแรกของเราเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง ตัวหลังของเราเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง ผลลัพธ์ต้องเป็นเท่าไหร่ อันนี้ 2 ตำแหน่ง อันนี้ 3 ตำแหน่ง ผลลัพธ์ต้องเป็นกี่ตำแหน่งคะ2บวก3เป็น 5 ผลลัพธ์ต้องเป็น 5 ตำแหน่ง ทีนี้เวลานักเรียนตั้งคูณเนาะ นะ อันนี้มันก็จะมี 3 ตัว อันนี้ก็จะมี 4 ตัว การคูณมีคุณสมบัติในการสลับที่ถูกไหม เราจะเอา 9.117 หรือจะเอาตัว 1.09 เป็นตัวตั้งหรือเป็นตัวคูณก็ได้ไม่ผิด โอเคไหมคะ เพราะการคูณมันสามารถสลับที่การคูณได้นะ ที่ครูสอนมาข้างต้นนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเอาตัวที่มันยาวๆตั้งไว้ข้างบนนะคะ มันจะได้ง่าย เวลาเขียนนักเรียนวางให้มัน ตรงนะ ไม่ใช่ให้มันเฉยๆนะ นะคะ ทีนี้เราก็คูณเลยค่ะนักเรียน 9คูณ7 9คูณ7 9 7 63นะคะ ใส่ 3 ทด 6 9 1 เป็น 9 9บวก6เป็น15ใส่5ทด1 9 1เป็น9บวกตัวทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1 9 9 81บวก1เป็น82นะคะ ต่อไปก็0 0คูณอะไรได้0หมดเลย0คูณ7เป็น0 0คูณ1เป็น0 0คูณ1ก็เป็น0 0คูณ9ก็เป็น0นะคะ ต่อไป1คูณ1คูณ7เป็น7 1คูณ1เป็น1 1คูณ1เป็น1 1คูณ9เป็น9เอามาบวกกันนะจ๊ะ นะคะมาบวกกันก็จะได้เป็น ครูบวกมาบรรทัดนี้นะเรียน3เป็น5เฮ้ย ทำไม5ครูกลายเป็นเลข0เป็น3เป็น5เป็น7เป็น3เป็น9เป็น9นี่คือผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบกี่ตำแหน่งนะ ที่บอกไปอ่ะ9 9 3 7 5 3อันนี้เป็นกี่ตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้เป็น3ตำแหน่งผลลัพธ์เราต้องเป็นกี่ตำแหน่ง5ตำแหน่งนะเราก็ไล่มา1 2 3 4 5โอเคครบ5แล้วใส่จุดตรงไหน ตรงนี้นะคะก็ตอบเท่านี้เลยนะคะนักเรียน นักเรียนครูลืม ไอ้สองตัวเนี้ย มันเป็นอะไรนี่ทศนิยมลบกับทศนิยมบวกต่างชนิดกันคูณกันเป็นอะไรนะ เป็นลบใช่ไหมคะ ใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ โอเคนะ นะคะ ต่อมาสุดท้ายนะจ๊ะ ก็จะเป็น ตัวสองตัวนี้คูณกันวิธีทำ ก็เอามาเลยเอาตัวเลขมาเลยนะคะ6 1 2 9 0 5คูณกัน ก็จะ5 2เป็น10ใส่0ทด1 5 1เป็น5บวกตัวทดอีก1เป็น6 5 6 30ใส่0แล้วก็3นะคะ0คูณอะไรได้0นะคะ0คูณ2เป็น0 0คูณ1เป็น0 0คูณ6เป็น0ต่อไป9พอเวลาเราเอา9คูณเราก็ต้องวางตำแหน่งต่อไปให้มันตรงตรงนี้นะคะนักเรียนนะ ต่อไป9 9คูณ2เป็น18ใส่8ทด1 9 1เป็น9บวกตัวทดอีก1เป็น10 9 6 9 6 54บวกตัวทดอีก1เป็น55เอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนะคะ บวกกันก็จะเป็น 0 เป็น 6 เป็น 8 เป็น 3ตัวนี้ต้องตอบทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ อันนี้2ตำแหน่ง อันนี้ก็2ตำแหน่ง ผลลัพธ์เราต้องเป็นกี่ตำแหน่ง 4ตำแหน่งนะคะ ฉะนั้นก็ตอบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ก็จะเป็น 5 3 8 6 0 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 4ตำแหน่งนะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 โอเคนะคะ ใส่จุดตรงนี้นะคะนักเรียนนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ 55.3860 นั่นเอง หรือจะตอบเป็น 55.386 ก็ได้ไม่ผิด โอเคไหมคะ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ครูให้ลองทำนะคะ ลองคูณดูสักนิดสิ กี่ข้อดี ลองคูณสักหน่อยนะคะ งานครั้งที่นะคะ เท่าไหร่นักเรียนใส่ไป วันที่ 29/7/64 นะคะ จงแสดงวิธีทำนะคะ ข้อที่1นะคะ เป็นนักเรียนข้อนี้ครูลืมอะไรไหมอ่ะ <laughs> ครูลืมใส่เครื่องหมายลบนะ ต่างชนิดกันผลลัพธ์ต้องเป็นลบนะคะ ห้ามลืมเหมือนครูนะนะคะ โอเค มี4ข้อนี้นะคะ วันนี้มีการบ้าน4ข้อนะ ลองมาทำดูนะคะ ถ้าอย่างไรทำแล้วส่งมาทางไลน์นะ ส่งมาเป็นรูปภาพนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับวัน